ฮีตเดือน 12 บุญกฐิน ช่วงเวลา1 เดือนหลังจากนี้ ถือเป็นช่วงทำบุญกฐิน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พระสงฆ์องค์เจ้า ที่จำพรรษาให้อยู่พัฒนาวัด เป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา สืบสานศาสนาของชาวพุทธให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไป บุญกฐิน เป็นการถวายผ้าจีวรแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาแล้ว เริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 จนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 มีระยะเวลา1 เดือน มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลว่า มีพระภิกษุจำนวนหนึ่ง ได้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยระหว่างการเดินทางนั้น ฝนตกและระยะทางไกล จึงทำให้ผ้าจีวรของพระภิกษุเหล่านั้น เปียกน้ำเปอะเปื้อนโคลน ไม่สามารถหาผ้าผัดเปลี่ยนได้ พระพุทธเจ้าได้เห็นถึงความยากลำบากนั้น จึงมีพุทธบัญญัติให้ภิกษุแสวงหาผ้า และรับผ้ากฐินได้ตามกำหนด ชาวบ้านจึงได้จัดผ้าจีวรนำมาถวายพระภิกษุในช่วงเวลาดังกล่าว จนกลายเป็นประเพณีทำบุญกฐินมาจวบจนปัจจุบัน บุญกฐิน เจ้าภาพจะต้องจองวัดและกำหนดวันทอดกฐินล่วงหน้า มีการเตรียมผ้าไตรจีวร พร้อมเครื่องอัฐบริขาร และเครื่องไทยทาน มีการบอกบุญแก่ญาติมิตร ตอนเช้าในพิธีจะแห่ขบวนกฐิน เพื่อนำไปทอดที่วัด และแห่กฐินเวียนประทักษิณ3 รอบ จึงทำพิธีถวายผ้ากฐิน โดยพระธรรมวินัยแล้ว พระวัดนั้นต้องมีอยู่4 องค์ขึ้นไป ถึงมีสิทธิ์รับกฐินได้ แต่ทุกวันนี้มีพระอยู่องค์หนึ่งถือว่าได้ แต่ต้องไปนิมนต์จากวัดอื่นมารับให้ครบ4 องค์ขึ้นไป การแต่งกฐินพระไตรเอก ไตรรอง องค์ประกอบหลักเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่พระใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ผ้าไตร ตาลปัตร บาตร ถือว่าเดือน 12 นั้น การทำกฐินไปตามวัดต่างๆ การสืบสานศาสนาของชาวพุทธให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไป